สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามากับคลิปกล่องสุ่มสกุชี่แท้ราคา ห้าสิบ บาทกับน้องแมวที่กำลังวุ่นวายหนึ่งตัวนะคะ <laughs> นี่นะทุกคนเป็นกล่องสุ่มราคา ห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนคือเราจะเรียกว่าเป็นกล่องสุ่มน้องวิชชี่นะ จริงๆคือน้องวิชชี่เนี่ยมีให้เลือกหลายตัวมากๆ แต่อันนี้คือแจ็คพอตทั้งหมด ห้ารางวัล ใน ยี่สิบ กล่องมีแจ็คพอตทั้งหมด ห้ารางวัลนะคะ ตัวนี้เราจะไม่ได้มีเบอร์ให้เลือกนะ แต่ว่าเราจะแพ็คแพ็คแบบปิดกล่องไปเลยนะคะ ก็คือหยิบใครได้ของใครชื่อไหนก็คือหยิบไปเลย เพราะว่ากล่องไซส์เท่ากันหมดนะคะ นี่นะทุกคนคือความดีงามนะคะ ราคาแค่ ห้าสิบ บาททุกคนปกติวิชชี่เนี่ยก็อันละ เจ็ดสิบ บาทแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทุกกล่องเนี่ยคุ้มแน่ๆ แน่ๆทุกกล่องอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าปกติมันชิ้นละ เจ็ดสิบ นะ ส่วนอันนี้นะคะ คิดว่าน่าจะทราบราคากันอยู่แล้ว ตรงนี้นะคะเรารับเฉพาะคนพร้อมโอนทันทีนะ ก็คือใครที่เห็นวิดีโอนี้สามารถแคปแล้วก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดให้ตรงนี้เลย ทักไลน์เรามาได้เลยนะคะ แล้วก็ค่าส่งจะอยู่ที่กล่องละ ห้าสิบ บาทนะคะ เราจำกัดจากการซื้อแค่คนละหนึ่งกล่องเท่านั้นนะคะ จำกัดการซื้อแค่คนละหนึ่งกล่องเท่านั้นนะทุกคน ใครสนใจนะคะ สามารถทักไลน์มาได้เลย คือดีมากๆเลยค่ะ มาลุ้นของไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ นี่ เราจำกัดการซื้อคนละหนึ่งกล่องนะคะ ใครสนใจสามารถทักมาได้เลยนะคะ